พี่น้องเกษตรกรเป็นห่วงเป็นใยนะครับ เอลนีโญปีนี้นักหนาน้อยหนึ่งเน้อแล้งยาวครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอ้ายแก้วครับ จะมาบอกนะครับว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตร แนะเกษตรกรเฮาเนี่ยวางแผนรับมือฝนทิ้งช่วงจากปรากฏการณ์เอลนีโญครับ ซึ่งอาจจะส่งผลแล้งยาวนานถึงต้นปีหน้าครับ ที่ประชุมกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้เปิดเผยข้อมูลความก้าวหน้า การเตรียมรับมือสถานการณ์เอลนีโญจากเดิมที่คาดว่าปริมาณฝนจะน้อยกว่าค่าปกติร้อยละห้านี่นะครับ และมีโอกาสเกิดฝนทิ้งช่วงในเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ย แต่จากการคาดการณ์ความรุนแรงของเอลนีโญอาจทำให้เกิดฝนทิ้งช่วงยาวนานจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าพุ่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้น และหลายจังหวัดอาจประสบปัญหากับภัยแล้งครับ กระทบต่อปริมาณน้ำอุปโภคบริโภค รวมถึงน้ำเพื่อการเกษตร ซึ่งที่ประชุมนะครับก็ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานได้ติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำและฝนทิ้งช่วงอย่างใกล้ชิดครับ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ก็ขอเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่จะเพาะปลูกพืชในช่วงเข้าสู่ฤดูฝนนี่นะครับ วางแผนกักเก็บสำรองน้ำไว้ใจในเวลาที่ฝนทิ้งช่วง หรือปลูกพืชอายุสั้น เช่น ผักบุ้ง ตำลึง กะหล่ำปี คะน้า ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการเพาะปลูกประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันต่ออันนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวและก่อผลผลิตได้ เพื่อป้องกันผลผลิตเสียหายจากกรณีขาดแคลนน้ำในช่วงดังกล่าว ทั้งนี้ครับ กรมส่งเสริมการเกษตรขอแนะนำให้เกษตรกรโดยเฉพาะผู้ที่ทำการเพาะปลูกนอกเขตชลประทานนะ สร้างแหล่งกักเก็บสำรองน้ำในช่วงฝนทิ้งช่วงนี้ตัวเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมกักเก็บน้ำไว้ใจเพื่อการเกษตร ในช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการพยากรณ์ไว้ โดยขอย้ำนะครับให้เกษตรกรติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา หรือสามารถขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้ในพื้นที่ณสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านท่านครับห่วงใยกันครับ